Toyota INNOVA อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งโช้คใหม่โช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ขนาดกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว auto ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี โช้ค OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว auto ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ โช้ค OZY ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่เทียบกับโช้คเดิมๆที่มาจากโรงงาน จะเห็นได้ชัดเจนว่าขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ สามารถสร้างความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง โช้ค OZY มีระบบวาล์ว auto ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร โช้ค OZY แบบ monotube ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงาน เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช้ค OZY ขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว auto ติดตั้งด้านหน้ารถ Toyota INNOVA Toyota INNOVA อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ที่เมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด ด้านหน้า Toyota INNOVA เราทำการติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านเจ้าของรถ Toyota INNOVA ทุกรุ่นทุกโฉมอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ไม่ว่าจะเป็น Toyota เบนซินหรือดีเซล ทุกรุ่นทุกโฉม อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโช้ค OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ เพียงติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้า ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร โช้ค OZY แบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆในรถ Toyota INNOVA ด้านหน้า นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง ควบคุมรถได้ดี ขับขี่อย่างมั่นใจ ด้านหลัง Toyota INNOVA อย่าอัปเกรดให้ผู้โดยสารนั่งเบาะแถวที่สองแถวที่สาม นุ่มนวลหนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลงโช้ค OZY แบบ monotube เทียบกับโช้คเดิมที่มาจากโรงงาน ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ โช้ค OZY มีระบบวาล์ว auto ช็อปออสซี่ monotube ด้านหลังแก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว auto ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ทันทีที่สปริงดีดตัวช็อคออสซี่จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยล์สปริงทำให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลง ส่งผลทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง Toyota INNOVA อยากนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งช็อคออสซี่แบบ monotube นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย สนใจติดต่อเมิร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด